ข้อ สามสิบสี่ ครับ ลูกบาศก์ไม้หนาแน่นสม่ำเสมอ มีความยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ลอยตัวอยู่ระหว่างน้ำและน้ำมัน โดยมีส่วนที่อยู่พ้นผิวน้ำ แปด เซนติเมตร โดยกำหนดให้ความหนาแน่นของน้ำมันเป็น แปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร จงหาความหนาแน่นของลูกบาศก์ไม้นี้ กอไก่ แปดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ขอไข่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คอควาย สี่ร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร และงองู เจ็ดร้อยยี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อนี้นะครับ บอกว่าลูกบาศก์เมตร เอ่อ ลูกบาศก์นะครับ ลอยอยู่ระหว่างน้ำและน้ำมันนะครับ ก็คือว่าถ้าเรามีของเหลวผสมอยู่ในบีเกอร์นะครับ มีน้ำกับน้ำมันผสมกัน น้ำกับน้ำมันจะแยกชั้นกันนะครับ โดยน้ำนะครับจะอยู่ ชั้นล่างน้ำมันเนื่องจากน้ำมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำมันนะครับ คือน้ำมีความหนาแน่น หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนน้ำมันจะอยู่ชั้นบนนะครับ น้ำมันโจทย์ในข้อนี้กำหนดมาให้น้ำมันมีความหนาแน่น แปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ วัตถุชิ้นนี้นะครับลอยอยู่พ้นผิวน้ำ แปด เซน ดังนั้น ส่วนที่พ้นผิวน้ำครับคือ แปด เซนติเมตร และส่วนที่จมน้ำคือ สอง เซนติเมตร แต่ข้อนี้นะครับพิจารณาระวังหน่วยให้ดีครับ คือ หน่วยความหนาแน่นที่โจทย์กำหนดมาครับคือกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ในตัวเลือกก็เป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ดังนั้นเราคำนวณในหน่วย เอส ไอ นะครับ จะปลอดภัยมากกว่านะครับ ก็คือจะให้ เปลี่ยนหน่วยนะครับ จากที่มีความยาวด้านละ สิบ เซนติเมตร ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ ส่วนที่อยู่พ้นผิวน้ำ แปด แปด เซนติเมตร ก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตร นั่นเองนะครับ ดังนั้นส่วนที่อยู่พ้นผิวน้ำ ตรงนี้นะครับคือ ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตร ดังนั้นส่วนที่จมใต้ผิวน้ำก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะครับ แล้วก็ในขณะเดียวกันจะมี ความลึกและความสูงตรงนี้ทั้งหมด ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับ วัตถุก้อนนี้ครับลอยนิ่งอยู่ครับแสดงว่ามันอยู่ในสมดุลของแรงนั้นต้องพิจารณาว่าวัตถุนี้จะมีแรงที่กระทำต่อมันอะไรบ้างก็คือมีน้ำหนักของมันหรือ เอ็ม จี นะครับ แล้วก็จะมีแรงลอยตัวครับ แรงลอยตัวคือ เอฟ บี แต่แรงลอยตัวนี้จะมีแรงลอยตัวสองแรงครับ เนื่องจากมีของเหลวสองชนิด ก็คือมีแรงลอยตัวจากน้ำนะครับ ผมให้ว่าเป็น เอฟ บี ดับเบิลยู คือ water นะครับ และแรงลอยตัวที่มาจากน้ำมันนะครับ คอยพยุงไว้ก็คือ เอฟ บี ของ oil นะครับ น้ำมัน เอฟ บี นะครับหรือแรงลอยตัวมีสูตรว่าเป็นโลของเหลวนะครับ คูณด้วยปริมาตรที่จมในของเหลวนั้นๆนะครับ คูณด้วย G นะครับ ข้อนี้นะครับจะเห็นว่าแรงขึ้นต้องเท่ากับแรงลงนะครับ วัตถุจึงอยู่ในสมดุลจึงลอยได้ แรงขึ้นนะครับก็จะมี เอฟ บี จากน้ำและ เอฟ บี จากน้ำมันนะครับ ดังนั้นก็จะบอกว่าแรงขึ้นคือ เอฟ บี water ครับ บวกด้วย เอฟ บี ออยจะต้องเท่ากับแรงลงแรงลงในที่นี้ก็คือแรง เอ็ม จี นะครับคือเท่ากับ เอ็ม จี ก็ได้สมการของเรานะครับ เอฟ บี นะครับก็คือโรของเหลวก็คือต้องเป็นโรของน้ำนะครับคูณด้วย V ที่จมในน้ำคูณด้วย G นะครับคือ เอฟ บี ในน้ำบวกกับ เอฟ บี ในออยหรือน้ำมันก็คือโรของน้ำมันคูณด้วย V ที่จมในน้ำมัน นะครับคูณด้วย G นะครับจะเท่ากับ เอ็ม จี ตรงนี้สังเกตว่ามี G อยู่ตลอดนะครับขอขออนุญาตเอา G หารทั้งสมการครับก็จะตัด G ทิ้งทั้งหมดนะครับ โรของน้ำนะครับเรา ต้องรู้เองนะครับว่ามีขนาด หนึ่งพัน กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ คูณด้วย V ที่จมในน้ำทีนี้ครับ V ที่จมในน้ำก็คือลึก ศูนย์จุดศูนย์สอง เมตรนะครับ มีความกว้างตรงนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรและ ลึกลงไปด้านนี้ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับดังนั้นก็คือปริมาตรที่จมนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ บวกกับ ความหนาแน่นของน้ำมันโจทย์กำหนดว่าเป็นแปดร้อยกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับแปดร้อย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คูณด้วยปริมาตรที่จมในน้ำมัน ในน้ำมันครับก็คือมีความสูง ศูนย์จุดศูนย์แปด เมตรนะครับลึกและหนายาวตรงนี้สุดอย่างละ ศูนย์จุดหนึ่ง เมตรนะครับก็คือ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง คูณด้วย ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนะครับ จะเท่ากับ M นะครับหรือว่ามวล ต่อมาครับเราก็อยากรู้มวลของวัตถุนะครับเพื่อที่จะไปหาความหนาแน่นของวัตถุ นะครับ มวลของวัตถุนี้นะครับเราก็ มาพิจารณาคำนวณตรงนี้กันครับจะได้ว่า ตรงนี้ก้อนแรกนะครับ หนึ่งพัน คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สอง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ จะได้ว่าเป็น ศูนย์จุดสอง กิโลกรัมนะครับ อันนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เฉยๆนะครับ ทีนี้ตรงนี้ครับแปดร้อยคูณ ศูนย์จุดศูนย์แปด คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับตรงนี้จะคำนวณออกมาได้เป็น ศูนย์จุด หกสี่ กิโลกรัม นะครับ เท่ากับมวลดังนั้นมวลของวัตถุชิ้นนี้คือ ศูนย์จุดแปดสี่ กิโลกรัม นะครับ ต่อมาครับจะหาความหนาแน่นของวัตถุนะครับหาความหนาแน่นของลูกบาศก์ไม้นี้ความหนาแน่นนะครับหรือ density นะครับก็จะเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตรนะครับมวลรู้แล้วว่าเป็น ศูนย์จุดแปดสี่ กิโลกรัมนะครับปริมาตรนะครับ ถ้าพิจารณาจากโจทย์โจทย์ให้หน่วยเป็นกิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับคำตอบนะครับดังนั้นปริมาตรตรงนี้เราคิดในหน่วย กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรไปเลยจะได้ง่ายครับงั้นเราก็นำ กว้างคูณยาวคูณสูงของลูกบาศก์เมตรนะครับก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง คูณ ศูนย์จุดหนึ่ง ลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ เมื่อคำนวณออกมาแล้วก็จะได้ว่าเป็น แปดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับดังนั้นข้อนี้จึงตอบข้อกอไก่ครับแปดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ข้อนี้สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ คือเรามีวัตถุลอยอยู่กึ่งกลางระหว่างของเหลวสองชนิดนะครับ ดังนั้นวัตถุลอยอยู่สมดุลได้จะต้องมีสมดุลของแรง จะมีแรงลงก็คือน้ำหนักของมันเองคือ เอ็ม จี ครับ และแรงขึ้นคือแรงลอยตัวหรือ เอฟ บี ซึ่งจะต้องแยกกันระหว่าง เอฟ บี ของน้ำกับ เอฟ บี ของน้ำมันนะครับ ดังนั้นเราก็คิดแยกกันไปเลยครับ เอฟ บี บวก เอฟ บี จะเท่ากับ เอ็ม จี สมดุลของแรงแรงขึ้นเท่ากับแรงลงนะครับ F ก็คือโลโลของของเหลวนั้น V ของ วัตถุที่จมในของเหลวนั้นคูณด้วย G V ปริมาตรนะครับ โลคือความหนาแน่น แล้วก็คำนวณออกมาครับ จะได้ค่า M ออกมา M คือมวลของวัตถุ จากนั้นเราอยากรู้ความหนาแน่นของวัตถุ ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร มวลเรารู้แล้วนะครับ ปริมาตรเราก็นำ หาปริมาตรของวัตถุโดยกว้างคูณยาวคูณสูง ก็จะได้ปริมาตรเออได้ความหนาแน่นออกมาครับ เป็น แปดร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนั่นเองครับ